We passed the point of no return, baby, on that summer night. A shot of love and a spark of love to be. The stars align and the month times night burn like a dried out leaf. I will leave it on the next train, baby.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะไปที่ museum ค่ะ ที่มันเรียกว่า The Louvre ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า คือมันเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ที่มีโมนาลิซาค่ะ อันนี้ใครๆก็น่าจะรู้จักกันดี โอเค ตอนนี้ก็กำลังมายืนรอ Uber เพิ่งไปทานข้าวเช้ามาที่ร้านเบเกอรี่ด้านหลัง <laughs> นี่ถ้าเกิดเห็นอร่อยค่ะ คือเป็นคนที่ชอบกินกาแฟแล้วแบบเห็นที่นี่แบบเขากินกาแฟกันทั้งวันเลยอะก็เลยแบบกาแฟที่นี่น่าจะอร่อยอะก็อร่อยจริงๆค่ะ อร่อย ชอบแต่จะซื้อกลับบ้านไปด้วยเขาบอกกาแฟที่นี่กำลังมองดู Uber ด้วย แล้วก็นะคะ แล้วยังไงไปถึงพิพิธภัณฑ์แล้วก็จะเอาวิดีโอมาให้ดูแต่ว่าคงไม่ได้ถ่ายเยอะนะคะ เพราะว่าอยากที่จะโฟกัสแบบว่าพวกของในพิพิธภัณฑ์มากกว่าที่จะมายืนถ่ายวิดีโอ เพราะฉะนั้นก็อาจจะแค่เอาภาพรวมๆมาให้ดูนะคะ ยังไงก็ลองติดตามกันดูค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปขึ้น subway ค่ะ เพราะว่าเรียก Uber แล้วมันไม่มา <laughs> ก็นี่ค่ะก็เดินจากเขาบอกว่าประมาณสัก5 นาทีนะคะ ขึ้น subway 2ต่อจากที่นี่แล้วก็จะไปถึงพิพิธภัณฑ์ โอเค ก็เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศมาให้ดู subway ที่นี่เป็นยังไงและนี่ตอนนี้นะคะกำลังที่จะไปพิพิธภัณฑ์แล้วก็จะไปลงที่สถานีค่ะพิพิธภัณฑ์มาต่อออกมาแล้วไปกันประตูที่นี่ปิดแล้วมากรีบไปแล้วเราก็ออกมาแล้วไม่รู้ว่าไปทางไหนแต่ว่าก็จะลอง นี่ค่ะ เราก็เดินเข้ามาในเขตด้านในนะคะ และนี่ก็คือที่ famous Louvre คิดว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่านี่ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ คือแบบ มันมีแบบเป็นพวกอาคาร building รอบๆ นี่นะคะ แล้วนี่เหมือนแบบเป็นประตูทางเข้าคิดว่าอ๋อแล้วก็เนี่ย อ๋อ
Yep, we're going on that too.
โอเค
We'll have time to go on that today.
อันนี้เราซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ เข้าพิพิธภัณฑ์รอบบ่ายโมง ตอนนี้หน้าร้อนร้อนมาก รู้สึกว่าแต่งตัวไม่ถูก <laughs> โอเคค่ะ อันนี้นะคะเราก็กำลังนั่งรอที่จะไปเข้าข้างในพิพิธภัณฑ์ พอดีว่าจองตั๋วไว้ตอนบ่ายโมงค่ะ อันนี้เรามาถึงเร็วไปหน่อย เรามาถึงตอนเที่ยง ก็เลยเดี๋ยวต้องรอเขาบอกประมาณสักเที่ยงครึ่งถึงจะเริ่มไปต่อคิวได้ ก็ มานั่งรอค่ะ ตอนนี้คือมันช่วงซัมเมอร์เนาะ แดดก็ร้อนอะแต่ว่า <laughs> คือมันไม่ได้มีเก้าอี้อะไรให้นั่งรอ แล้วก็ต้องแบบว่า มานั่งตามตึกอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็มันจะมี สงสัยจะเป็นร้านอาหารอะไรด้านบนก็จะมีเอาไว้นั่งรอ แต่ว่า ไม่อยากจะนั่งรอตรงนี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวยังไงจะถ่ายมาให้ดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง เนี่ย ทางเข้า เราจะไปเข้าตรงนั้น เราก็เข้ามาแล้วนะคะในพิพิธภัณฑ์ อันนี้ก็คือกำลังเดินลงไปเพื่อที่จะไป ข้างในตัวพิพิธภัณฑ์ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบรรยากาศ อันนี้เรากำลังเดินเข้ามาดูนะคะ ที่ที่เขาเก็บรูปโมนาลิซาค่ะ อันนี้คือทางเข้านะคะ คนเยอะมากเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์เนาะ คนก็เยอะ นี่ค่ะ แล้วเราต้องไปดูโมนาลิซาอยู่ที่ห้อง 711 เราก็ต้องไปตามหาห้อง 711 นะคะ 711
Okay, so yeah.
50
Okay.
711.
I need some friends to do this.
Yeah, let's go up there. โอเคเขาบอกว่าไปทางนี้นะคะ เราก็จะมา Really? Are you sure? ในที่สุดแล้วก็มาถึงแล้วค่ะ ห้องของโมนาลิซาอยู่ตรงติดกันกับห้องนี้ค่ะ นี่เราจะพาเข้าไปดู โอ้โห รูปใหญ่อะ Over there. Yeah, over there. Yeah.
โอ้โหต้องยืนต่อคิวเพื่อที่จะอย่า ต้องยืนต่อคิวเพื่อที่จะได้เข้าไปดูใกล้ๆสภาพหลังจากเดินมาครึ่งชั่วโมง <laughs> ร้อนค่ะร้อนร้อน คนเยอะ ดูสิ อันนี้นะคะมายืนต่อคิวซื้อน้ำนี่คือคิวซื้อน้ำเคาน์เตอร์อยู่ตรงนู้นเห็นเคาน์เตอร์ไหมเคาน์เตอร์อยู่ตรงนู้นน่ะ <laughs> คิวยาวพอๆกันกับเข้าห้องน้ำค่ะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่ามาวันเสาร์นะคะก็คิดไว้นิดนึง แต่ว่าก็สู้ตาย <laughs> แล้วก็นี่ว่าห้องนี้มันเรียกว่าห้องอะไรอ่ะแต่ว่าดูโอ้โห ดูสถาปัตยกรรมข้างบนสิคะ สวยอ่ะ เป็นโดมแล้วก็ดูสิ สวยไหมสวยไหม
I don't get it, dude. I don't think we can go this way and get in there. We have to go back. We need to ask someone here. Something right in the
โอ้ดูนี่ นี่ค่ะเรากำลังมาตามหา ห้องบรรทมของนโปเลียนที่3ซึ่งลองคิดสภาพดูนะคะถ้าเกิดว่านี่เป็นบ้านของเราเอง <laughs> โอ้โหกว่าจะเดินไปถึงห้องนอน
Oh my god.
ผ่านมาหลายห้องเหลือเกิน <laughs> ดูนี่ ดู กว่าจะเดินไปถึงห้องนอนตัวเอง <laughs> ข้ามมาอีกตึกหนึ่ง ยังไม่ถึงใกล้จะถึงแล้วค่ะ ใกล้
This is 604.
จะถึงความเป็น จริงแล้ว
So next on the turn left. Here's the right hand.
นี่ค่ะ Look at this guy.
That is,
Who is he?
I don't know.
<laughs> Let's look at it. Oh. โอเค เราก็มาถึงแล้วในที่สุด มาถึงห้องนอนแล้ว โอ เค
Okay, now we go that way, and that's the way. Let's go in the middle here, though. Oh, wow. Look at this one.
Oh wow.
Much brighter room. Look at the clock.
Yeah. โอ้โห
Wow. Very fancy. Fancy like Applebee's on
เดี๋ยวไอ้ <laughs> Fancy life โอเค
Guy.
อันนี้เรายังคงต้องเดินต่อไป ยังเหลืออีกครึ่งทางยังไม่ถึง <laughs>
5 to 8. Cross.
เราก็ ออกมาจนถึงห้องพักตรงนี้ห้องโถงนี่นะคะ
Now I know where I see.
แล้วเดี๋ยวก็ยังจะต้องไปอีกที่หนึ่งข้างหน้านี่ เดินข้ามไป นี่วิวจากด้านนอก รู้สึกมีที่ให้นั่งกินข้าวได้ข้างนอกเลย มาถึงแล้ว
Better?
ถึงแล้วค่ะ อันนี้คือยังไม่ถึงตัวห้องนอน แต่ว่านี่ก็คือโอ้โห จากตรงนี้โอ้เดินเข้ามาทางนี้ก็ได้ แล้วไปเดินอ้อมทำไมล่ะเนี่ย
So,
โอเค
Apartments, Napoleon III.
อ๋อคือที่จริงแล้วเดินออกไป คือมันมีทางเข้าอีกทางหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเดินอ้อม ฮ่าฮ่าโอ้โหทางเข้า ใกล้ความเป็นจริงแล้ว Okay, I think this is almost there.
Oh wow. Wow, look at this. So is this it? Like private.
Although there are
Oh wow. Yeah. Wow. Wow.
Look at this chair. Yeah. Three of you can talk together.
Oh, very nice chair. I need to record this.
นี่คือห้องทานข้าว อ้าว สรุปมาผิดที่อีกแล้ว <laughs> ยังหาห้องนอนไม่เจอเลย โอ้โหเราจะไปตามหาห้องนอนกันต่อไปนะคะ โอเค คิดว่าน่าจะเป็นประตูนี้ เดี๋ยวเรา โอ้โห ดูบันไดนี่สิ โอเค <laughs> อ่านผิดค่ะ ที่จริงแล้วเข้าใจผิด เขาบอกว่าเป็นห้อง Napoleon the Third Apartment ก็คือนึกว่ามันจะมีห้องนอนมีอะไรด้วยแต่จริงแล้วไม่ใช่คือห้องเมื่อกี้นะคะ มันก็คือ เป็นสงสัยเป็นห้องแบบว่าห้องเขาอยู่ มันจะมีห้องรับประทานอาหาร ห้องเหมือนห้อง living room อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็มีแค่นั้นนะคะ ที่เขาโชว์ นึกว่าจะเห็นห้องนอนเห็นอะไรไม่ใช่ <laughs> คือเมื่อกี้ก็คือนั่นแหละค่ะที่เขาบอกมาจุดที่จะได้ชมนะคะ เข้าใจผิดเดินตามหามาตั้งนานนึกว่าจะเจอห้องนอน <laughs> แต่ไม่เป็นไรได้เห็นแล้วเมื่อกี้อลังการมาก โอเค ตอนนี้ก็รู้สึกปวดขามาก เดินมาหลายชั่วโมงแล้ว ก็ยังไม่ทั่วค่ะ นี่ยังเดินไม่ทั่วนะ ก็ ลองดูกันต่อไป คือมันมีให้ดูเยอะแยะมากอะขอบอกแล้วก็แบบ มันมีแบบ ศิลปะแบบพวกอาร์ตแบบ ต่างๆ ไม่ใช่แค่แบบของฝรั่งเศส มีแบบโรมันมีอะไรด้วยนะคะ แล้วก็คือมันจะมีแบบว่าส่วนหนึ่งที่เป็นของแบบว่ารูปภาพเป็นแบบจากแบบ นักวาด คนดังชื่อดังอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบอีกส่วนหนึ่งเป็นแบบ สถาปัตยกรรมจากแบบโรมันจากกรีกอะไรอย่างนี้ แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นแบบว่าของแบบ คิงของกษัตริย์อะไรอย่างนี้นะคะ แบบเหมือนที่พาไปดูแบบห้องแบบว่าที่แบบมีมงกุฎก็จะโชว์แบบพวกของ ที่เป็นแบบ คิงที่เคยอยู่อะไรอย่างนี้ เหมือนแบบหลุยส์ที่14 15อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีของที่โชว์ให้ดูคือเมื่อกี้เป็นห้องแบบ ของนโปเลียนที่3ก็ประมาณนี้ค่ะ คือที่จริงเรามีเยอะมาก ที่จริงมีแบบ เป็นแบบของจากพวกอียิปต์ก็มีนะคะ ถ้าเกิดว่าขายังไม่ลากก็จะพาไปดู เป็นส่วนหนึ่งคือเยอะมากอะ ที่นี่เขาปิด 5:30 ตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 3แล้วมั้ง ก็เลยเดี๋ยวจะลองพาไปดูให้ทั่วนะคะ แต่คงไม่ได้ทั่ว แต่ว่าจะพยายามค่ะ
That's not fair.